สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพามาเก็บดอกลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ผึ้งตัวใหญ่ๆนะคะ มากินน้ำหวานเนาะ ใครที่บอกว่าอยากไปเดินเล่นอยู่ในทุ่ง lavender นะคะ ก็ต้องระวังผึ้งด้วยค่ะ ผึ้งเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น lavender ที่พี่โจ๊กปลูกใหม่นะคะ แทนต้นที่ตายเนาะ ดอกลาเวนเดอร์ของพี่โจ๊กก็เลยออกดอกแบบฟันหลอ <laughs> คล้ายๆฟันหลอเนาะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมมาดมจากต้นเอาเองเลยนะคะ กลิ่นหอมรันจวนใจจริงๆค่ะ หอมทุกส่วนของต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบ เป็นต้น เป็นก้าน เป็นดอกนะคะ คุณผู้ชม เรียกว่าหอมหมดเลยเจ้า lavender เนี่ยค่ะ พี่โจจะเก็บดอกลาเวนเดอร์ไปตากนะคะ ตากลมไว้นะคะ ก็คือจะเอาไปใส่ไว้ในแจกันให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นพี่โจก็จะทำเป็นถุงหอม lavender นะคะ แต่ต้องรอดูคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เอาดอกลาเวนเดอร์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะ ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ